สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โทรหาพ่อแก้วโป่งเชือกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิบอกเฮาบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อ สิรับสายบ่ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
เออ
ขอความอนุเคราะห์ให้แนวทางกับ FC เฮาแหน่ค่ะ ก็ถามมาเยอะอยู่ ถ้า FC เฮาถูก เพิ่นก็สิมีน้ำใจให้ดอกเนาะพ่อ <laughs> งวดว่าหั้นบ่มัก 17 แหม ไปมัก 15 14 โอ้ยเนาะ
ฮัลโหล
<coughs> จ้าพ่อ ได้ยินบ่
คือบ่ฝันล่ะงวดนี้
บ่ฝันบ่
เออ
งวดก่อน 17 เลขฝันนี่เนาะ
งวดก่อนก็ฝันนะ เจ้าก็ยังบอก 17 ฝันว่าเขามาบอกหวยสิออก 17 แต่ว่ามัก 15 หลายกว่า
บอกคักบอกแน่ มัก 15 คือกัน
ก็บอก 196 196 คันแม่นละศูนย์ใส่ก็ถืกโตซั่นตัวนั้น
แม่นอยู่พ่อ โอ้ เนาะ
เออ แต่ว่าพ่อก็ซื้อแต่ 196 พ่อว่าสิซื้อ 06 อยู่ พ่อก็ได้บ่มีเงิน
บัด 17 ได้ซื้อบ่ล่ะ
17 พ่อได้อยู่
บ่ เออ ก็ดีค่ะ
ก็ซื้อ พ่อ ดีใจ ตัวซื้อ นำ 1771 ซื้อบนซื้อล่าง
โตมักพ่อ พ่อว่าเนาะ
เออ แต่ยังว่าฝันว่าหวยออก 07 แล้วฝันว่าเขามาบอกหวยออก 17 แต่ว่ามันออก 71
งวดนี้บ่ฝัน ว่าจังใดเลยบ่
งวดนี้หวยออกวันที่ 2 ธรรมดาสิออกวันที่
ค่ะ
1 แม่นบ่ วันแรงงานบ่ออก
แม่น แม่นบ่ ค่ะ แม่น
หวยออกวันที่ 2 อาทิตย์ที่ 1 2 จันทร์ 3 วันอังคาร 3 หามาใส่ แต่ว่าพ่อมัก 36 37
36 กับ 37 ก็สิมีบ่พ่อ
36 37
บ่แน่เดะเนาะ 37 ก็ได้ มัก
แต่ว่ามันสิแม่นบ่ อาทิตย์ที่ 1 2 จันทร์ 3 วันอังคาร หวยออกวันอังคาร วันอังคาร วันอังคารเลขวันมัน 3 เดี๋ยวพ่อเบิ่งปฏิทินกันนะ
อ๋อ เลขวันอังคาร
เลขวันมันนี่หาตัวใส่เลย
ค่ะพ่อ คิดว่าจะหาตัวใส่แล้วพ่อ พ่อใส่ตัวใด คิดว่าใส่ 36 กับ 37 เนาะ
เออ ก็พ่อก็ว่าสิเอา 36 37 นั่นแหละ มันมาหรือมันสิเป็น 31 บ่
เป็นไปได้พ่อ 31 30
31 30
เนาะ
เดี๋ยว หวยออกเดือนพฤษภา ออกวันที่ 1 วันที่ 1 วันแรงงาน วันที่ 2 วันอังคาร อาทิตย์ที่ 1 2 จันทร์ 3 วันอังคาร เพราะว่าเลขมีเจ็ดได้งวดเนี่ย
มีเจ็ดบ่พ่อ 7 กับ 5มันซิ่งกันมาบ่
มันขึ้นแรม 13 ค่ำเนี่ย ขึ้นแรม 13 ค่ำกับอันเดือน 6 เดือน 6 นี่ แต่ว่าพ่อมัก 37 36 เลขอะ กับ 31 นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันมันมาตามมันขึ้นแรมมันที่คือมันออกคือเดือนมันก็มา เลขวันมัน 3 แม่นบ่
ค่ะ
มันก็ขึ้นแรม 13 ค่ำเดือน 6 ออกวันที่ 2 เฮาสิซื้อ 236 ก็ได้
236
แล้วก็ 1136 1 นี่ย่านมาอยู่แล้วคือ มันเป็นวันแรงงานวันที่ 1 แต่หวยออกวันที่ 2 วันอังคาร
ค่ะ
ธรรมดาหันออกวันจันทร์มันสิ มันก็บ่แน่ มันออกวัน หันวันมันออกอีหลีก็เป็นวันที่ 1 นั่นล่ะ มันอาจ 7 อาจสิมี
7
เพราะว่ามันเป็นวันจันทร์ คือจั่งงวดก่อนมันออก มันเลื่อนมาออกวันใหม่แม่นบ่
ค่ะ
มันก็มี 7 คือเก่า เพราะว่ามันย้ายมาออกวันอื่นซื่อๆ แต่ว่าเลขวันมันก็วัน 7 คือเก่าที่มันออก 07 71 น่ะ
73 มันก็ออกไปแล้ว แต่ว่า 38 ดังดังบ่ดิ 38 39 น่ะ ดัง
37 ดังบ่
38 39 ดังแล้วบ่
38 39 ดัง
แม่น
แต่ว่า 39 พ่อก็มักอยู่ แต่ว่าเลขสามตัว หันพ่อมักเด้อ พ่อมัก 853 มันก็เป็นเลขวันมันคือเก่า เลขในสำนวน
853
เป็นเลขวันมัน 3 คือเก่า 53
ค่ะ
853
ค่ะ 83 เป็นได้บ่พ่อ
มันก็มีส่วน เพราะว่าเลขสามตัวเฮาให้ 853 เฮาก็ตัดซื้อเอาตัว
แม่น แม่น เอา 53 83 จั่งซี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
พ่อซื้อหวย พ่อซื้อขึ้นซื้อลงได้จังว่าได้เทื่อละ 10 บาท 20 บาท
บ่
พ่อสิซื้อ สมมุติซื้อ 16 แล้วพ่อสิซื้อ 17 18 งวดที่แล้วมาพ่อก็ซื้อ 16 18 17
ซื้อขึ้นซื้อลง
15 สี่หางนี่พ่อซื้อเรียงกัน กลับบนกับ ตัวละ 10 คูณ 10
พ่อมัก 36 37 มันอาจจะไป
พ่อมัก ออกอัน 36 37 แต่ว่าเลขสามตัวพ่อว่า 853 53 นี่ก็เป็นเลขวันมันมีส่วนเด้ มีส่วน
มันก็ใกล้เคียงพร้อมเนาะ อันที่ว่า 36 37 มันอาจสิเป็น 35 หรือว่าเป็น 38 ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
39 พ่อก็มัก มันอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน เลข 39 36 37
39 ค่ะ
53 นี่
ค่ะ เนาะ มันก็อยู่ในเครือข่ายถ้าสามมันมาเนาะพ่อมัก36 37มันอาจสิเป็น35หรือเป็น 38
แต่ว่า คนในบ้านน่ะ เขาถือสุงวดอันหมู่เดียวกันนี่เฮียนอยู่กลุ่มเขาว่างวดนี้เลขมี7งวดที่แล้วมาเขาก็ถือคือกัน เขาถือสุงวด
อ๋อเลขมี7
เจอละ40 บาท แล้วเจอกับลอตเตอรี่ใบสองใบ เจอกันสิถามกันอยู่เรื่อยก็เลยเข้าไปในบ้านก็เลยถามเขา เขาว่าเลขมี7ได้ประสันแต่ว่างูขึ้นเฮียนเขางูขึ้นเฮียนเขาบ้านเลขที่เขา191
191เดี๋ยวพ่อเขียนไว้ก่อนตัวใดก็919
1413
งวดนี้นะ
เออ
หนึ่งเอามันหลายตัวเลยเด้พี่พ่อ 14
แล้วก็ 36 91 37เท่านี้ล่ะ
36 91ฮะ
เลขสามตัวพ่อมักกับ853กับเลขวันมันคือเก่า
ค่ะ
เออ
14 13 15บ่มีเนาะพ่อเนาะ
15แต่ว่าพ่อก็บ่มีแต่ว่าก็เอาไว้ก็ดีคือกัน
15ก็มีเนาะ
ถ้ามันมา
เพราะว่าซื้อไว้อยู่
เป็นวันหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นหวยออกวันแรงงานเนาะ
อ๋อเป็น ค่ะ
มัน
เป็นวันหนึ่ง
13 ค่ำนะไปมันในเดือน6
ถ้าแสดงว่าเลขมันจะเด่น1เด่น3เด่น7เด้อเนาะพ่อเนาะ
อันนั้นหนึ่งหรือเสียนออกวันหนึ่งมันจะสิมันสิออก113บ่
งามดิพ่อแต่ว่า13เลขบ่เคยออกเขาเจ้าว่าเลขอาถรรพ์เนาะ
เออ113ถ้ามันสามตัวมันออกขนาดมันบอกว่าถือเขามาตั้งหอยเวลามันออก
เนาะ36 37กันลงมาก็คือ35กับ38แล้วเนาะพ่อใกล้เคียงแม่นบ่แล้วก็31 13
35 38 39 14 13ตอนนี้ก็เลข
ค่ะค่ะแม่นนี่ล่ะในนี่กลับกันล่ะ53 35 39 93 36พ่อมัก36แฮงเนาะกับ37กับ31นะก็เบิ่งเลขหลายตัวแต่ว่ามันก็เป็นตัวเดียวกัน
แต่บอกไปมันก็บ่ตรงแต่ว่าพอมาซื้อได้เนี่ยพอก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
อ๋อ
มันอยู่ที่หัวเฮาซื้อ
ค่ะ
มันสิไปเอาตรงตรงเป๊ะบ่ได้แล้วลางเที่ยมันก็แต้มขึ้นแต้มลงแต้ม
เนาะ36 37
แต่ว่าพ่อบ่อยากบอกตัวงั้นบอกออกไปแล้ว มันบ่ถือแฟนคลับก็สิว่าบ่ถือเนาะแต่ว่าบัดเจ้าของมาซื้อมันก็ถืออยู่เพราะว่าซื้อขึ้นซื้อลง
ค่ะ
สมงวดที่แล้วมาก็มัก17ก็เลยลองไว้18 16
บ่
มันก็ได้
ถืกก็ว่าถืกอยู่ดอกพ่อ บางคนก็บ่มักก็บ่ซื้อจั่งซี้แหม คือกันล่ะ มันหลายอาจารย์ จักสิเลือกเอาอาจารย์ใด แต่ว่าคันถืกเลขเจ้าของมักเขาเจ้าก็ซื้อนะ เขาเจ้ามั่นใจว่าก็ซื้อ อยากเบิ่ง อยากเบิ่งว่าสิเข้ากับเลขเจ้าของบ่ซี้แหม เบิ่ง 113
ตัวมักเลขหยังซั่น
เล่นอยู่เดี๋ยวนี้มี 03 04 14 15 กับ 93 94 นี่ล่ะพ่อ กับ 53 83 นี่ล่ะ 15
14 15
แม่น กะ
มันก็อยู่ในเครือข่ายนี่ล่ะ
ค่ะ 83 83 53 ค่ะ
อันถ้าเว้าไปหลายก็แฮงหลายจักสิ
แม่น อุ้ย ซื้อหลายแล้ว ถ้าบ่ซื้อหลายมันสิถูกพ่อเอ้ย แต่นั่นก็ยังบ่ถูกอยู่
ที่ 1 2 จันทร์ 3 วันอังคารหวยออก
ค่ะ
3 ก็คือหาใส่
ค่ะ หรือว่าเอา 5 หรือว่าเอา 5 กับ เอา 5 นี่ล่ะใส่ 53
เออ 853
ค่ะพ่อ
พ่อมัก 853 บ่แม่น 853 ก็ต้อง
พ่อให้
653
653 เอ้า มื้อคืนนี่ฝันว่าเลขออก 65 พ่อ ว้าย 56 56 งวดก่อนฝันว่าเลขออก 999 สามตัว บ่เชื่อความฝันฮอดบ่ซื้อ โอ้ย ฝัน
หรือว่าสิเป็น 063 เพราะว่าศูนย์มันสิยังบ่
โอ้ย เลข 563 ดังดังพ่อเดี๋ยวนี้
563 เลขดังบ่
แม่น อยู่บ้านซื้อจนบ่มีขาย
โอ้ย 563 564 นี่แหละ แล้วก็ 063 เขียนไปโลด
ซื้อก็ซื้อ บ่ซื้อก็บ่ซื้อ
กับ 853 นั่นล่ะ
853
853 กับ 37 36 นี่ล่ะ
063 บ่พ่อ
ก็มีหลายหางทุกคนล่ะเลข แต่ว่า
063
มันสิใกล้เคียงบ่
563 เนาะ ซื้อก็ซื้อ บ่ซื้อก็บ่ซื้อ เขียนไว้ มาเบิ่งย้อนหลัง อุ้ย ถูกสามตัวตรง มาถามหาพ่ออีกเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ย ฝัน
แต่ว่ามื้อแลงสิฝันว่า
ค่ะพ่อ คันฝันจั่งโทรมาบอกแหน่เด้อพ่อเด้อ
ฮะ
ค่ะ ฝนตกบ่มื้อคืนนี่
ให้พ่อโทรไปบอก พ่อว่ามีเงินโทรหรอ
อ๋อ จั่น
บ่ได้ตื่นจักเทื่อ
จ้า จั่นมื้ออื่นสิโทรไปถามดอก เทื่อฝันได้เนาะพ่อเนาะ
ฝนตก 2-3 เม็ดเมื่อคืนนี่
ป๊าด ตกเบิดคืนอยู่นี่นะ แต่ตกงาม
บ่มีฝนจักเม็ด
บ่ อ๋อ
ตกแต่อาทิตย์ที่แล้วมาพุ้น
อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วมาตกก็บ่มีน้ำหุงดอก ไฮ่นาเล็กๆ ก็บ่มีน้ำ
หงอยู่มื้อเช้านี่
แห้ง
หงอยู่ คันตกออกมาอีกรอบหนึ่งนี่คือสิเต็มนาอยู่ โฮงอยู่
บ่มีดอกนี่ บ่มีน้ำจักไฮ่
สวยมากก็แห้ง
บ่มีน้ำจักเม็ดเลย
ค่ะ มันตกบ่ทั่วฟ้าเนาะพ่อเนาะ คันพ่อ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่โทรไปหาอีกรอบเด้อ เทื่อฝันได้เนาะ
เออ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาแล้ว ก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ เลขสิหลายตัว อันนี้เจ๊แดงฝัน เพิ่งนึกได้ก็เขียนไว้ซื่อดอกค่ะ พ่อเพิ่นว่ากำลังมันก็สิ ถ้าวันจันทร์มันก็สิมา 1 ทีนี้ออกวันอังคาร วันที่ 2 ว่าเลขประจำวันเนาะก็มี 3 เฉพาะ 3 เขาเจ้าดังน่ะดอก 3 มาก็เข้าค่ายเจ๊แดงอยู่นี่น่ะ ไม่มี 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยน่ะ ถ้า 3 มาก็คือ 31 30 ถ้า 5 มาก็ 53 51 50 <laughs> เตะกะกู 8 กับ 83 เอา ถ้ามานั่นเอาเนาะ เลขวันที่ 2 มันบ่แน่บ่นอน จักไผสิเป็นไผ แล้วโชควาสนาเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ เสี่ยงดวงซื้อเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันค่ะ สั่งครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจออยู่บ่ผู้นี้เนาะ โอ้ย แคปเอาค่ะ แคปเอา แคปเอา อาจสิหลายตัวจักหน่อย เลขเพิ่นบ่ฝันเนาะ งวดก่อน 17 เพิ่นก็ฝัน งวดนี้พ่อบ่ทันฝัน เพิ่นก็เอาเลขกำลังวันให้ เพิ่นก็วิเคราะห์จั่งซี้ล่ะ ความน่าจะมานั่นน่ะ 113 คืองามแท้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เข้ากันกับเสี่ยแอดฝันนี่นี่ เสี่ยแอดฝันได้ 913 น่ะ เอา รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน ไผฟังทันก็จำเอาเด้อเลขเพิ่นนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันค่ะ